หนุ่มสันติสุขเผยสัมพันธ์แท้จริงแหม่มจินตหราหลังเลิกรา บางคนคิดว่าโปรโมทหรือเปล่า เป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง เปิดตำนานคู่ขวัญ ความรักความลับ สันติสุขจินตหราที่ไม่ค่อยได้เห็นออกมารายการคู่กัน เปิดใจตำนานคู่ขวัญ เปิดคลิป สามสิบหก ปี ตำนานคู่ขวัญแห่งจอเงินของไทย สันติสุขและจินตหรา ป๋อมแปมปลื้มใจได้พูดคุยกับทั้งคู่ หนุ่มสันติสุขและแหม่มจินตหราเปิดใจพร้อมกันที่ไม่ค่อยได้เห็นออกรายการไหนมาก่อน ถามว่าเล่นหนัง สี่สิบสอง เรื่อง ละครอีกหลายสิบเรื่อง แต่ไม่ค่อยไปให้สัมภาษณ์รายการคู่กันเลย ทั้งคู่เผยไม่ค่อยมีใครชวน หรือบางทีว่างไม่ตรงกันบ้าง มีไปด้วยกันบ่อย จะเป็นพวกโชว์ตัว แต่ไปสัมภาษณ์ไม่ค่อยมี ย้อนผลงานด้วยกันเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันคือคำมั่นสัญญา หนุ่มบอกว่าต้องขอบคุณคุณอำพล หนุ่ยอำพล เพราะเขาไม่เล่นพี่ถึงได้เล่นคำมั่นสัญญา เพราะเขาไม่อยากตัดผมแล้วเลยต้องหาพระเอกใหม่ พร้อมย้อนรอยผลงานในอดีตความทรงจำสนุกสนาน สร้างเสียงฮาของทั้งคู่และเพื่อนๆนักแสดงในตอนนั้น เผยความฮอตกับกระแสยุคนั้นเล่นคู่กันเป็นคู่ขวัญ เปลี่ยนไปคู่คนอื่นแทบไม่ได้ตอนหนึ่ง พิธีกรถามถึงความย้อนแย้งแฟนคลับอยากให้เป็นแฟนกันซึ่งเราก็เป็นแต่เราไม่สามารถพูดออกไปได้ว่าเราเป็น แหม่มบอกว่าสมัยนั้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องของข่าวอะไรต่างๆ เขาก็ยังไม่อยากให้มีข่าวอะไรแบบนี้ต้องให้ระวังตัว หนุ่มบอกว่าเวลาไปไหนมาไหนจะไปงาน งานพี่ไก่ชวนไป พี่ไปกับแหม่ม พี่กอบสุขก็ต้องไปด้วย พี่เกียรติก็ต้องไปด้วย ไปกันสองคนไม่ได้ แหม่มบอกว่าจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนานๆ ไปทานข้าวด้วยกันที เราไม่เคยไปเที่ยวกันเอง ไม่มีเลย เพราะไม่อยากให้มีภาพอะไรออกมา คนก็จะเหมือนกับเราพูดปฏิเสธมา แล้วก็มีภาพข่าวเราไปนั่นไปนี่ ยิ่งเป็นสมัยนี้ไม่ได้เลย ทุกคนมีมือถือถ่ายได้ เราก็พยายามเก็บตัวในเรื่องนี้ หนุ่มบอกว่าบางคนก็คิดว่า เอ้า โปรโมทหรือเปล่า เป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า โปรโมทนี่หว่า ไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ถามว่ามันเป็นภาวะที่เราทำตัวลำบากไหม กับการที่บอกไม่ได้ว่าเป็น แต่ก็ต้องแสดงให้คนรู้นิดๆว่ายังเชียร์อยู่ แหม่มบอกว่าเราไม่ได้แสดงหรอก เราก็เป็นไปตามปกติของเรา เพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องไปไหนเป็นส่วนตัวอาจต้องดูกาลเทศะนิดนึง ไม่ใช่ประเจิดประเจ้อออกไป เพราะเขาก็ไม่อยากให้เราไปโชว์ตัวข้างนอก ให้คนที่เขาอยากเห็นเราจริงๆไปดูในภาพยนตร์